นมัสการครับพระอาจารย์นะผม ได้คุยกับพระอาจารย์หลายครั้งแล้วอาจารย์ผมไม่เคยเห็นพระอาจารย์เอ่ยถึงกษัตริย์ฮ่องเต้เมืองจีนจินซีฮ่องเต้หรือผู้ยิ่งใหญ่ในทั่วโลกแต่อาจารย์คุยแต่กษัตริย์ไทยอย่างเดียวผมอยากรู้ว่าในอดีตอาจารย์ไปเรียนประวัติศาสตร์อาจารย์ไปศึกษามาจากตรงไหนครับพระอาจารย์ฮะ
อย่างนี้ต้อง
ครับผม
รุ่นเรามาเนี่ยนะ
ครับ
มีวิชาประวัติศาสตร์
อ่าฮะ
มีวิชาภูมิศาสตร์
ครับ
นะฮะมีวิชาหน้าที่พลเมืองมีวิชาศีลธรรม
อ่าฮะ ครับผม
นะมีสวดมนต์ทุกวัน
อือฮึ
เช้าเย็นเช้าแล้วก็วันศุกร์ตอนเย็นสวดมนต์อีกทีก่อนกลับบ้าน
ครับ อือฮึ
แล้วโรงเรียนอาตมาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์
อื
เพราะงั้นไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่
ม ครับผม
แล้วก็ในโรงเรียนก็จะมีหอเขาเรียกห้องเครื่องสูง
อืม อาจารย์ครับอาจารย์ผูกพันกับกษัตริย์ทุกๆพระองค์ในเมืองไทยนี้เยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ผูกพันคือมาศึกษาได้เรียนแล้วก็มาก็เป็นคนชอบประวัติศาสตร์ด้วย
แต่ว่า
ก็อยู่ที่ความชอบด้วย
แต่ทางต่างประเทศอาจารย์ไม่สนใจเลย
ก็รู้ฮะแต่ไม่ใช่มันไม่ใช่บ้านเราไง
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
คือเรากษัตริย์เราเนี่ยดีกว่าไหมเราสนใจตัวเราเองก่อนไหมประเทศเราก่อนว่าเราเกิดมาได้ยังไงอยู่ยังไง
อืม นะฮะ
เอา พระมหากษัตริย์มีผลประโยชน์มีสร้างประโยชน์อะไรแก่บ้านเมืองเรา
อื
ต่างประเทศมันไม่ใช่ว่าเขามาช่วยเรานะเขามาทำลายเราซะมากกว่านะ
ม ครับผม
แล้วมันไปสนใจทำไมต่างประเทศนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
กษัตริย์ง่ายๆเอาง่ายๆเช่นในยุคแค่ พระนารายณ์เนี่ยเขาก็ยังจะมายึดเรานะไม่ใช่ไม่ยึดนะแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้เพราะความเจริญของเรา
อืม อ๋อครับผม
อย่างยุครอสามก็เหมือนกันถ้ารอสามถ้าไม่เก่งจริงถ้าไม่ทำถุงแดง
ครับ
แล้วรอสี่จะเอาเงินหน่อยใช่นี่ไง
อืม
ทั้งที่ฝรั่งเศสเองก็มีกษัตริย์
ครับ
แล้วมาลบเราเยอะเราเป็นเมืองขึ้นให้ได้
ครับอาจารย์
เห็นไหมถ้าของเราถ้ากษัตริย์เราไม่เก่งเกิดอะไรขึ้นถ้าเราคุณไม่ศึกษาประวัติศาสตร์รากเหง้าอ่ะ
ครับ ครับ
คุณจะรู้ไหมว่าคุณมาจากไหนเกิดจากไหนื
อ ม
พ่อแม่คุณเป็นใครยังไม่รู้เลยถ้าคุณไม่ศึกษา
ครับแต่ที่แน่ผมรู้ว่าอาจารย์ชอบพระนเรศวรเป็นพิเศษเลยเพราะอะไรครับอาจารย์ฮะ
ก็ท่านสร้างบ้านเมืองให้แล้วว่าอย่าลืมในยุคนั้นน่ะ มันไม่มีปืนอย่างเงี้ยปืนใหญ่อย่างทุกวันนี้นะปืนใหญ่ที่ยิงในหนังเนี่ยไม่รู้ว่าของจริงนะปืนใหญ่จริงๆเป็นลูกเหล็กนะ
อ่าฮะ โอ้
ไม่ใช่ระเบิดคลุ้มตุ้มๆอย่างนั้นไม่ใช่นะ
ครับอาจารย์
เป็นลูกเหล็กนะใช้แรงดันปืนเนี่ยลูกปืนเนี่ย
ครับผม
ก็เหมือนกับยิงหัวยิงลูกยิงปืนนัดหนึ่งอ่ะมันจะมีระเบิดไหมล่ะ
อ่าฮะ โอ
มันไม่ระเบิดมันก็โดนใครก็ตาย
้ ครับผม
โดนเขายิงเพื่ออะไรเพื่อพังกำแพง
อ
หรือโดนืม้าหรือโดนช้างตัวใหญ่ๆนู่น
ม ครับผม
แล้วไม่ได้เล็งเหมือนไม่ได้แม่นเหมือนปัจจุบันนี้เมื่อไหร่
ครับอาจารย์
ไม่ได้วัดองศาไม่ได้อย่างนี้เลยไม่ใช่
ครับอาจารย์ฮะ
แล้วแรงดันปืนลูกปืนก็ไม่เท่ากันก็ไม่เหมือนกันอีกมันคนละยุคอ่ะ
ครับ
เพราะเวลาดูหนังเนี่ยก็เรื่องหนัง แต่หนังเนี่ยถ้าไปทำให้ลูกปืนไปทำลายมันไม่มีระเบิดมันจะสนุกไหมล่ะ
ครับใช่ใช่ใช่ครับอาจารย์
ก็เหมือนกับดูหนังผีอ่ะคนเข้าใจผิดว่าหนังผีเนี่ยว่าผีต้องน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆผีไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ อาจารย์ครับของ ตั้งแต่พระอาจารย์ไสวถึงพระอาจารย์ก็เกี่ยวข้องกับพระนเรศวรคือได้สร้างพระกิ่ง
เออ
นเรศวรใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่อาตมาสร้าง2-3 รุ่น
ครับอาจารย์แล้วอาจารย์งงไหมฮะทำไมชื่ออาจารย์ไปคล้องจองกับสายนี้ล่ะครับพระอาจารย์
ก็ชื่อมาชื่อชาญณรงค์
อาชาญณรงค์ก็โอ้โห
พ่อมาตั้งให้ชื่อชาญณรงค์คือชำนาญในการรบ
โอ้โหมันเกี่ยวกับกษัตริย์โบราณโดยตรงเลยนะพระอาจารย์
ก็ใช่ก็ใช่
โอ้โหแล้วอยู่ดีอาจารย์ก็มีบุญสัมพันธ์ได้ไปสร้างของขลังสายกษัตริย์ด้วยนะอาจารย์โอ้โหผมก็งงมากเลยอาจารย์
ก็ แล้วแต่มีบุญอยู่แล้วมีบุญ
ครับอาจารย์
คนเราคือเราสามารถได้มีบุญที่เราได้ทำแล้วก็ถือว่าเราดีใจได้เราได้ทำแต่ว่าได้เงินไหมหรือไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าปัจจัยไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใหญ่ก็คือการสร้างบุญ
อืม ครับผม นะฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คนเข้าใจผิดว่าเอ้ยพระเราไม่ได้เงินทุกครั้งเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับผม
อย่างอาตมาบอกเลยมาเสียเงินมากกว่าได้เงิน
นะฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อย่างของวัดเราเนี่ยที่สร้างไปเนี่ยเงินมาคนเดียว
ครับผม
สร้างเพื่อแจกไม่ได้สร้างเพื่อจำหน่าย
นะฮะ
อย่างงานประจำปีทุกครั้งทุกปีหรืองานประกฐินเนี่ยเอามาก็จะแจกฟรีพระบูชามันก็แจก
ครับผม
แต่ว่าไม่ได้แจกในนามอาตมาไปแจกในนามเจ้าอาวาส
ครับ อืม อาจารย์ฮะแต่ว่ายุคปีสี่กว่าถึง50อาจารย์ก็ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ฮะ53
53
ไอ้53ใช่
ยุคจตุคามอาจารย์ก็ไม่ได้ร่วมเขาใช่ไหมฮะ
ถ้าอยู่สงครามที่วัดมาสร้างไม่ได้สร้างแต่ว่ามาเจ้าอาวาสให้มานั่งด้วย
อ๋อครับผม
เพราะว่าเอามาไม่ยุ่งพวกนี้เอามาไม่ชอบ
อืมถ้าไหนไม่ใช่สายอาจารย์ไม่ใช่ทางอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะมันไม่ถูกเรื่องอ่ะจตุคามแปลว่าเสาหลักเมือง
อาจารย์ ครับผม
เอาหลักเมืองมาคนที่ประมาณของวัดมันไม่ใช่มันเทวดากับพระมันคนละเรื่อง
โอ้ ครับครับครับอ๋อรับทราบ
เทพมันเทพประจำเมืองอ่ะง่ายๆมันคนละเรื่องคุณไม่เข้าใจแปลไงแล้วก็
ครับครับผม
คือที่มันไม่ชอบเพราะหนึ่งมันเห็นแต่กิเลสอย่างเดียวไม่ได้เห็นหลักไม่มีหลักการ
อืม ครับ
แต่ว่ามันไม่ชอบพวกนี้เท่านั้นเองไม่ชอบเรื่องไม่ใช่ไม่ชอบจตุคามนะมันก็มีสร้างจตุคาม
ครับผม อ่าฮะอ่าฮะ
เราสร้างถวายให้เจ้าคณะกทมสมัยเจ้าคุณพีนู่น
ครับผม
เราไปแจกสนามหลวงมีไม่ใช่มีคือไปจำหน่ายเอาทุนเข้า
โอ้
กองทุนของพระวิทยาธิการตอนงานอาสาฬหะ
ครับ อือฮึอือฮึ
พวกก็ไปยิงไปฟันกันเละไปหมด
ครับอาจารย์ฮะ
แล้วเสกองค์เดียวด้วยคือมาเสกองค์เดียว
ครับผมครับผมครับผม
ก็มีไม่ใช่ไม่มี
ครับนมัสการครับผมครับ